สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับเรารถเล็กตะลอนทัวร์ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะทุกคน วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากคอนโดแถวประชาชื่น ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะเพื่อนๆ ที่เราออกเดินทางสายขนาดนี้เพราะเราเพิ่งเลิกงานมา พี่ๆทุกคนก็เลยต้องรอเราก่อน หนู sorry จริงๆค่ะพี่ๆ เราเลี้ยวขวาที่แยกประชานุกูลเพื่อจะไปขึ้นสะพานรัชวิภา วันนี้รถไม่ค่อยติดมากนะ สามารถวิ่งได้เรื่อยๆ เราคิดว่าเป็นวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดแล้วก็ทุกคนไม่ได้ออกไปต่างจังหวัด แล้วก็ไม่ใช่ช่วงหยุดยาวด้วย รถมันก็เลยวิ่งได้เรื่อยๆ เราตัดออกซ้ายเพื่อจะไปวิ่งถนนวิภาวดีรังสิต ที่เราวิ่งเส้นนี้เพราะเรามีนัดกับพี่ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ทริปนี้เราไปด้วยกันทั้งหมด 4 คัน 5 คนนะ ก็คือจะมี Forza 3 คัน มี X-Max 1 คัน ตอนนี้กำลังจะถึงจุดหมายที่เรานัดเจอพี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเก็บของทำอะไรก่อน เมื่อเรารวมตัวกันครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยค่ะทุกคน ทริปนี้เป็นทริป 3 วัน 2 คืนล่ะเพื่อนๆ ปลายทางของเราอ่ะคือหมู่บ้านสปันจังหวัดน่าน ด้วยความที่เราออกสายมากแล้วใช่ไหม เราก็เลยหาที่พักกันก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าที่พักเราที่สปันน่ะ ทางขึ้นเขาหรือแม้กระทั่งทางขึ้นที่พัก มันจะลำบากหรือเปล่า มันจะมองเห็นทางหรือเปล่า เราก็เลยเปลี่ยนจุดหมายด้วยการหาที่แวะพักก่อน เราเลยเลือกเขาค้อเป็นจุดหมายปลายทางของวันนี้ เราจะวิ่งถนนหมายเลข1สระบุรีหล่มสัก เราจะวิ่งเส้นนี้กันยาวๆเลย ที่เราเลือกเส้นนี้เพราะมันวิ่งง่าย หลังจากเราขับกันมาสักพัก เราขอแวะเติมน้ำมัน เติมกาแฟเข้าร่างกายกันก่อนนะทุกคน หลังจากที่เราแวะพักกินกาแฟไปได้ประมาณ1ชั่วโมงทุกคน แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย มันก็ถึงเวลาแก่การที่เราจะต้องเริ่มออกเดินทางกันต่อแล้วแหละ ตอนนี้เราไปออกเดินทางกันต่อเลยเพื่อนๆหลังจากที่ขับรถกันมาได้พักใหญ่แล้วใช่ไหม มันก็ถึงเวลาที่ต้องแวะทานข้าวแล้วอะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ท้องมันร้องโวยวายประท้วงหิวข้าวมากๆ เราก็เลยเลือกแวะร้านไก่ย่างบัวตอง ถ้ามาถึงนี่แล้วอะจะไม่กินไก่ย่างวิเชียรบุรีมันก็กระไรอยู่ใช่ปะ มันก็เลยต้องเลือกกินไก่ย่างวิเชียร แต่หากเพื่อนๆคนไหนอ่ะมีร้านแนะนำอ่ะสามารถบอกกันได้เลยนะ เราจะได้ลองไปทานดูในครั้งหน้านะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะเพื่อนๆทุกคน แล้วจะมาบอกว่าอร่อยหรือเปล่า ขอบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆล่ะทุกคน หลังจากที่กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็ถึงเวลาต้องเดินทางกันต่อแล้วแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันสายมากแล้ว มันก็คือจะเย็นแล้วใช่ปะ ถ้าเกิดมันไม่เข้าที่พักตอนนี้ มันก็จะยิ่งช้าไปกว่านี้ ถ้าเรายิ่งเออระเหย มันก็จะยิ่งช้าไปกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมัน เพราะว่าเราจะไม่แวะที่ไหนอีกแล้ว เราจะเติมน้ำมันให้เต็มถังกันไปเลย แล้วเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากระหว่างที่กินข้าว ระหว่างที่กินข้าวอยู่ พี่อ่ะเห็นรถตู้คันสีดำป้าทุกคนที่วิ่งผ่านไปอ่ะ คือพี่เขามาเซอร์ไพรส์ ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะไปเซอร์ไพรส์ที่เขาค้อไปเจอกันที่พักเลย แต่ระหว่างกินข้าวอยู่ เขาดันขับเข้ามาจอดแล้วระหว่างที่เขาลงรถอ่ะ ดันเจอกันพอดี จากเรื่องเซอร์ไพรส์ที่แบบจะไปเซอร์ไพรส์ที่เขาค้ออ่ะ มันก็เลยมาเซอร์ไพรส์ที่ร้านข้าวแทน มันเป็นอะไรที่แบบ ก็ขำกันดีว่าแบบเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์เลย แล้ววันเนี้ยระหว่างที่เติมน้ำมันใช่ปะ เราก็เห็นรถอ่ะ คันเล็กๆอ่ะ รถมอไซค์อ่ะเนาะ เขาก็ออกทริปเที่ยวกัน เราก็โชคดีมากที่ระหว่างเราเติมน้ำมัน เราก็พักผ่อนซื้อของในเซเว่น เข้าห้องน้ำทำอะไร รถเขาก็ออกกันไปหมดแล้ว เราก็เลยไม่ต้องไปแย่งกันใช้ถนนกับเขา เดี๋ยวระหว่างเนี้ยเราก็จะวิ่งกันยาวๆเพื่อไปเขาค้อไปถึงที่พักเลยนะ ทุกคนกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่าพี่ๆอ่ะเขาจอดรถกันทำไม เขาจอดรอเราอยู่เองจ้า sorry อีกแล้วค่ะพี่ๆ ส่วนเราหายไปไหนอะหรอ เรากำลังขับขึ้นมาอยู่จ้าทุกคน รถเราบรรทุกทั้งคนทั้งของ แถมมีกล่องหลังอีกต่างหาก มันก็เลยจะอืดๆหน่อย ตามพี่ๆไม่ค่อยทัน แถมนางบีอ่ะบอกว่ารถก็หนัก แฟนก็หนัก อะไรก็หนักไปหมดเลย รถยิ่งวิ่งไม่ขึ้นอยู่ โอ้โห sorry จริงๆนะที่รัก ฉันลดน้ำหนักไม่ทันแล้ว หลังจากขับกันมานาน ในที่สุดก็ถึงที่พักแล้วทุกคน ที่พักของเราวันนี้ชื่อว่า Le Fog เขาค้อ ที่พักของเราจะอยู่ใกล้กับจุดชมวิวทะเลหมอก แต่ที่พักของเราจะอยู่ล่างสุดเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องพักกันอีกทีนึง อันนี้คือทางลงจะไปที่พักของเรา เพราะเมื่อกี้เราไปตรงจุดเช็คอินมา พอเวลาลงมาปุ๊บใช่ไหม ก็จะเห็นที่พักของเรา ที่พักของเราจะมีทั้งหมด 8 ห้อง แต่วันนี้เราจองด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนะทุกคน แล้วที่พักจะหันหน้าออกไปหาทะเลหมอกเลยล่ะ ได้ชมวิวหมอกจากระเบียงห้องนอน เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันนะ
นี่คือที่พักของเราในวันนี้จ้า
ไอ้บีคัดไม่สมใจ ไม่เขาเพิ่งไปขัดมาเว้ยคัดเขาไม่มันจะเป็นสีแบบ
มีอ่างล้างหน้ากระจกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำ เราพาไปดูห้องน้ำกัน นี่ดูพื้นก่อนเลย พื้นดีมาก นี่ มีน้ำอุ่น มีฝักบัว rain shower ด้วย ต่อไปไปดูในส่วนของห้องนอนต่อนี่นะ เขาจะมีหมอนเพิ่มให้2ใบ นี่หมอนเพิ่ม2ใบ แล้วก็มีตู้เย็นเล็ก มีแอร์เคลื่อนที่ มีทีวี นี่แอร์ นี่คือเตียง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงนะ ทุกคน นี่ข้างนอก เห็นปะ มีเก้าอี้นอน นี่คือวิวที่เราจะได้ นี่
ส่วนทางด้านคุณผู้ชายนั้นเขาก็กำลังวุ่นวายกับรถกันอยู่ละทุกคน เนื่องจากเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นไปจุดเช็คอิน รถเรามันบรรทุก2คนใช่ปะ คลัตช์มันเลยไหม้จ้า เขาก็เลยต้องมานั่งตรวจเช็คสภาพรถกันล่ะ ทางที่พักเขามีอาหารส้มตำหมูกระทะให้สั่งกันด้วยนะทุกคน ราคาที่พักจะอยู่ที่ 1,500 บาท รวมอาหารเช้า มันเป็นราคาส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่า เราไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง แต่ถ้าช่วง high season เราคิดว่าราคาอาจจะแพงขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นหน้าเพจแนะนำให้นะเพื่อนๆ ไม่อยากจะบอกหรอกว่าอากาศคืนนี้หนาวมากๆ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า